ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ສະຫວັດດີ សួស្តី ช่วงนี้เราบ่ค่อยได้ลงคลิปใหม่ๆเนาะก็เพราะว่าการกลับมาระบาดของโควิด-19 และเพื่อความปลอดภัยเราก็เลยบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก ถ้าหากว่าสถานการณ์ดีขึ้นและการเดินทางสะดวกเราได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆเราก็สิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่าน แต่ว่าตอนนี้ก็รอท่านำกันเนาะอย่าฟ้าวลืมกันเด้อ และเนื่องในโอกาสปีใหม่ลาว ไทย ขแมร์และเพื่อนบ้านหลาย ๆ ประเทศเนาะเราก็อยากมาอวยพรให้ท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านและครอบครัว จงมีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพที่แข็งแรง การงานเจริญก้าวหน้า และขอให้ท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านปลอดภัยจากโควิด-19 การเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยด้วยเถิน และสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี บ๊ายบาย
ຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງ NokkaNik Channel ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາສອງຄົນແນ່ເດີ້.